ดื่มด่ำบรรยากาศอำเภอวังน้ำเขียว เข้าสู่ช่วงไฮซีซั่นของการท่องเที่ยวแล้ว วัดท่าซุงสาขาเก้า สองกิโลเมตร อยู่ใกล้ๆกันกับวัดแสงธรรมนี่แหละ
นี่ไงวัด ท่าซุงคือวัดอะไร
วัดหลวงปู่ฤาษีลิงดำ พระราชพรหมยาน หมอกยังเต็มเลย ว้าวด้า ไร่ว้าวด้า
ครับผมตอนเราไปซื้อไล่เลิฟมีแต่มงเลย
นะครับ
มาจากไหนมงพวกนั้น
มงมาจากเชียงราย นี่ไง ไร่มง
ครับ
เข้าชมฟรี
ถึงแล้วร้านเวล
ร้านวิว
เข้าชมฟรีด้วย มีลูกฝึก
ไออุ่น เข้าชมฟรีเหมือนกัน
หาเก็บตอน
มองเห็นยอดเจดีย์แล้วครับ มุมนี้ เราเลี้ยวซ้ายเข้ามาจากอำเภอวังน้ำเขียวนะครับ จากถนนหลักก็ประมาณสักน่าจะสองกิโล เปิดเวลาหกนาฬิกา ปิดเวลาสิบแปดนาฬิกา
นกอะไรอ่ะ มันนกอะไรอ่ะ
นกไส้เดือน ขับรถวนชม วันนี้ยังอยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวอยู่นะครับ แวะมาตรงนี้คือ วัดแสงธรรมวังเขาเขียว ต้นพระศรีมหาโพธิ์ท่านพระอาจารย์โสภา สมโน ปลูกในวันวิสาขบูชา หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นป้ายข้อปฏิบัติบอกว่าพระมหาเจดีย์ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว แต่เป็นสถานที่สำหรับแสวงบุญ ควรสำรวมกายวาจาใจด้วยความเคารพ เราสร้างวัดนี้ไม่ใช่เพื่อธุรกิจ ไม่ใช่เพื่อการค้าขาย ไม่ใช่พุทธพาณิชย์ เราสร้างเพื่อให้คนมาบำเพ็ญบุญ ไม่จำเป็นต้องหิ้วสังฆทาน มามือเปล่าๆ มาก้มหัวให้พระพุทธเจ้า เราเดินขึ้นไปชมพระมหาเจดีย์กัน วัดประกาศเอาไว้นะครับ ถ้าจะนมัสการพระมหาเจดีย์ก็เชิญชั้นสองและสาม ส่วนชั้นที่หนึ่งตรงนี้ก็เปิดเฉพาะทำวัดเย็น ขึ้นไปชั้นสองครับ เปิดดูสิลูก เปิดดู
เปิดไปไหน
ผลักเข้าไปเลย
เปิดแล้ว
อีกชั้นหนึ่ง โอ้โหสร้างด้วยหินอ่อนทั้งหมดเลย ขึ้นมาบนชั้นนี้ก็เอาบรรยากาศรอบนอกก่อนนะครับ ทะเลหมอก เห็นเงาตัวเองรอบๆพระมหาเจดีย์ตรงนี้ก็จะทำเป็นธรรมจักรนะครับ ล็อกเอาไว้เหรอ ข้างในประดิษฐานพระพุทธรูปกราบพระไม่ควรรีบตั้งใจกราบลงเสมือนพระพุทธองค์ประทับอยู่ตรงหน้าเรา ชายเขาตรงนั้นเป็นทะเลหมอกนะครับ พระมหาเจดีย์วัดป่าแสงธรรม วังเขาเขียว ที่อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา สุดอลังการงานสร้าง ได้แต่มองดู ทางลาดสำหรับรถวีลแชร์ เร็วๆน้อย จะไปถึงไหน พระมหาเจดีย์ศรีแสงธรรมวิสุทธิมงคล ได้ขับรถชมแล้วก็เดินชมรอบๆบริเวณ เห็นทิวทัศน์บรรยากาศของวัดแสงธรรม วังเขาเขียว ว่าแล้วก็เดินทางต่อไปครับ